นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่เก้า ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เรื่องที่สาม อัมพัฏฐสูตร สูตรว่าด้วยการโต้ตอบกับอัมพัทธมานพ พระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโกศล พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จแวะพักณหมู่บ้านพราหมณ์ ชื่ออิจฉานังคละ ใกล้เมืองอุกกัฏฐา ซึ่งโปคระสาติพราหมณ์ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าประเสนประเสนทิโกประเสนทิให้เป็นผู้ครอบครอง โปกะคระสาติพราหมณ์ได้ยินกิตติศัพท์สรรเสริญพระพุทธเจ้า จึงใช้อัมพัทธมานพผู้เป็นศิษย์ให้ไปเฝ้า เพื่อสังเกตดูว่าจะมีมหาปุริสลักษณะ ครบตามคัมภีร์มนต์ของตนหรือไม่ อัมพัทธมานพไปแสดงอาการอวดดี คือ พระผู้มีพระภาคประทับนั่ง แต่ตนเดินบ้าง ยืนบ้าง สนทนาด้วย เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเตือน จึงประกาศตนว่าเป็นพราหมณ์ ควรแสดงอาการอย่างนี้ต่อคนชั้นไพร่ศีรษะโล้น ซึ่งเกิดจากเท้าของพระพรหม เป็นความนิยมของพราหมณ์ว่าถ้าโกนศีรษะจะถูกเหยียดหยามเป็นคนชั้นต่ำ และเพิ่มความโกรธเคืองยิ่งขึ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสว่า อัมพัทธมานพยังไม่จบพรหมจรรย์ของพราหมณ์ แต่สำคัญตนว่าจบแล้ว จึงด่าสกุลศากยะว่าเป็นสกุลทาสสกุลไพร่ไม่เคารพพราหมณ์ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าศากยสกุลเคยทำผิดอะไรไว้ จึงเล่าว่าครั้งหนึ่งตนเดินทางไปกรุงกบิลพัสด้วยธุระบางอย่างของโปกะคระสาติพราหมณ์ ได้เข้าไปสู่อาคารโถงของเจ้าศากยะ เจ้าศากยะและศากยะกุมารมากหลาย นั่งบนอาสนะสูงในอาคารโถง ต่างชิกชี้จี้กันด้วยนิ้วมือ ชรอยจะหัวเราะตนก็เป็นได้ ไม่มีใครสักคนหนึ่งกล่าวเชิญตนด้วยอาสนะการไม่เคารพนับถือไม่อ่อนน้อมพราหมณ์ของเจ้าศากยะไพร่ๆอย่างนั้นเป็นการไม่สมควร นี่เป็นการประณามศากยสกุลว่าเป็นไพร่ครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคตรัสว่า แม้นกไส้ เมื่ออยู่ในรังของตนก็ยังส่งเสียงร้องตามชอบใจ เจ้าศากยะเหล่านั้นถือว่ากรุงกบิลพัสเป็นของตน จึงยังไม่น่าจะถือโทษด้วยเหตุเพียงเล็กน้อยเท่านี้ อัมพัทมานพอ้างเหตุผลต่อไปว่า ในวรรณะทั้งสี่นั้น วรรณะทั้งสาม คือกษัตริย์ แพทย์ พ่อค้า และสูตร คนงาน ย่อมตกอยู่ในฐานะเป็นผู้บำเรอพวกพราหมณ์ การที่เจ้าศากยะไพร่ๆไม่เคารพนับถือ ไม่อ่อนน้อมพราหมณ์ จึงเป็นการไม่สมควร นี่เป็นการประณามศากยสกุลว่าเป็นไพร่ครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเห็นอัมพัทมานพกล่าวรุกรานศากยสกุลอย่างหนักเช่นนั้น จึงตรัสถามว่า ท่านสกุลโคตรอะไร เมื่ออัมพัทมานพกราบทูลว่ากันหายนะโคตร พระองค์จึงตรัสเตือนให้ระลึกประวัติศาสตร์ว่า ต้นสกุลของศากยะ คือพระเจ้า โอกกากราช ซึ่งเป็นกษัตริย์ แต่ต้นสกุลของกันหายนะ คือนางทาสีของพระเจ้าโอกกากราช ผู้มีนามว่าทิสา ก็เมื่อต้นสกุลศากยะเป็นลูกกษัตริย์ ต้นสกุลกันหายนะเป็นลูกนางทาสีเช่นนี้ ก็จงระลึกถึงสกุลดั้งเดิมดูเถิด มานพทั้งหลายที่ตามมาด้วย ก็พูดอื้ออึง ห้ามพระผู้มีพระภาคว่า ขอพระโคดมอย่าได้กล่าวหาว่าอัมพัทมานพเป็นลูกทาสีเลย เพราะอัมพัทมานพมีชาติอันดี สดับ ตรับฟังมาก มีถ้อยคำอันดีงาม และเป็นบัณฑิต พระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามอัมพัทมานพว่า ที่พระองค์ตรัสอย่างนี้เป็นความจริงหรือไม่ อัมพัทมานพนิ่งอึ้ง พระผู้มีพระภาคตรัสย้ำถามถึงครั้งที่สาม จึงยอมตอบรับว่าเป็นความจริง มานพที่มาด้วยจึงอื้ออึงประณามว่า อัมพัทมานพเป็นลูกทาสีมีชาติไม่ดี พระสมณโคดมพูดเป็นธรรม เราหลงรุกรานว่าพูดไม่ถูก พระผู้มีพระภาคทรงเห็นมานพเหล่านั้นกลับไปรุกรานอัมพัทมานพเช่นนั้นก็ตรัสห้าม และทรงเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของกันหะ บุตรทาสี ผู้เดินทางไปเรียนพราหมณ์ ณชนบทภาคใต้ แล้วกลับมาขอพระราชบิดาของพระเจ้าอโกกากราช นามว่า มันทรูปี ครั้งแรกพระเจ้าโอกกากราชไม่พระราชทาน ในที่สุดก็พระราชทาน เพราะเกรงฤทธิ์ของกันหะ เป็นการตรัสช่วยแก้หน้าให้แก่อัมพัทมานพ ต่อจากนั้นตรัสถามถึงประเพณีนิยม เพื่อให้อัมพัทมานพตอบเป็นข้อๆเกี่ยวกับกษัตริย์กับพราหมณ์ใครจะสูงกว่ากัน เพื่อให้คลายความถือดี คือ หนึ่ง บุตรที่เกิดจากบิดาเป็นกษัตริย์ มารดาเป็นพราหมณ์จะได้อาสนะที่นั่ง และน้ำในพวกพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าได้ พวกพราหมณ์จะยอมให้บริโภคอาหารในพิธีศาสตร์ อาหารอุทิศให้ผู้ตาย ในพิธีถาลิปากะ อาหารเนื่องในงานมงคล ในยัญญพิธี อาหารในการบูชายัญ และในปาหุนะ อาหารต้อนรับแขกหรือไม่ ตอบว่าย่อมให้บริโภค พวกพราหมณ์จะสอนมนต์ให้หรือไม่ ตอบว่าสอน จะห้ามผู้นั้นแต่งงานกับสตรีพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าไม่ห้าม จะได้รับอภิเษกเป็นกษัตริย์หรือไม่ ตอบว่าไม่ เพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะยังไม่บริสุทธิ์ฝ่ายมารดา สอง บุตรที่เกิดจากบิดาเป็นพราหมณ์ มารดาเป็นกษัตริย์ จะได้นั่งที่นั่ง ได้น้ำ เป็นต้นหรือไม่ ตอบว่าได้ จะห้ามผู้นั้นแต่งงานกับสตรีพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าไม่ห้าม จะได้อภิเษกเป็นกษัตริย์หรือไม่ ตอบว่าไม่ เพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะยังไม่บริสุทธิ์ฝ่ายบิดา ตรัสสรุปเพียงเช่นนี้ก่อนว่า นี่แหละเมื่อเปรียบหญิงกับหญิง เปรียบชายกับชายกันแล้ว กษัตริย์ก็ประเสริฐกว่า และพราหมณ์เลวกว่า เพราะอัมพัทมานพ ยอมรับรองตามประเพณีนิยมว่ากษัตริย์มาเกี่ยวข้องกับพราหมณ์ทำให้กษัตริย์ไม่บริสุทธิ์ ครั้นแล้วตรัสถามต่อไปอีกว่า สาม พราหมณ์ที่ถูกลงโทษให้โกนศีรษะ ถูกเอาขี้เถ้าโรยศีรษะ ถูกเนรเทศจากรัฐะหรือจากนคร จะได้ที่นั่งและน้ำในพวกพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าไม่ได้ จะร่วมบริโภคอาหารในพิธีกรรมต่างๆหรือไม่ ตอบว่าไม่ได้ พราหมณ์จะสอนมนต์ให้หรือไม่ ตอบว่าไม่ จะถูกห้ามแต่งงานกับสตรีพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าถูกห้าม สี่ กษัตริย์ที่ถูกลงโทษโกนศีรษะ ถูกเอาขี้เถ้าโรยบนศีรษะ ถูกเนรเทศจากรัฐะหรือจากนคร จะได้ที่นั่งและน้ำในพวกพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าได้ จะได้ร่วมบริโภคอาหารในพิธีกรรมต่างๆหรือไม่ ตอบว่าได้ พราหมณ์จะสอนมนต์ให้หรือไม่ ตอบว่าสอน จะถูกห้ามแต่งงานกับสตรีพราหมณ์หรือไม่ ตอบว่าไม่ห้าม จึงตรัสสรุปให้ว่าให้เห็นว่ากษัตริย์ประเสริฐกว่าพราหมณ์ แล้วตรัสรับรองภาษิตของพราหมณ์ ชื่อสนังกุมารที่ว่า ในหมู่ชนที่ถือโคตร กษัตริย์ประเสริฐสุด แต่ผู้ใดสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ ความรู้และความประพฤติ ผู้นั้นประเสริฐสุดในเทวดาและมนุษย์ สุภาษิตนี้ถือว่าความรู้ความประพฤติสำคัญกว่าชาติสกุล เมื่ออัมพัทมานพกราบทูลถามว่า ความประพฤติและความรู้นั้นเป็นอย่างไร จึงตรัสตอบเป็นใจความว่า ใครก็ตามยังถือชาติ ถือโคตร ถือตัว ถืออาวาทะ วิวาทะ คนเหล่านั้นย่อมอยู่ห่างไกลจากความรู้และความประพฤติอันยอดเยี่ยม ต่อเมื่อละความถือชาติ ถือโคตร ถือตัว ถืออาวาหะ วิวาหะได้ จึงจะทำให้แจ้งได้ซึ่งความรู้และความประพฤติอันยอดเยี่ยม ครั้นแล้วตรัสอธิบายถึงการที่กุลบุตรออกบวชตั้งอยู่ในศีลธรรม บำเพ็ญฌานสี่และวิชาแปด ดังที่กล่าวแล้วในสามัญญผลสูตรว่า ชื่อว่าสมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติอย่างยอดเยี่ยม ไม่มีความรู้ความประพฤติอื่นยิ่งกว่า ครั้นแล้วได้ทรงแสดงปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการของความสมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤตินั้น คือสมณพราหมณ์ผู้มิได้บรรลุความรู้และความประพฤตินั้น หนึ่ง หาบริขารของนักบวชออกป่ากินผลไม้ที่ตก สอง ทำอย่างข้อหนึ่งไม่ได้ จึงถือจอบและตะกร้าออกป่ากินเผือกมันผลไม้ สาม ทำอย่างข้อหนึ่งสองไม่ได้ จึงสร้างโรงบูชาไฟขึ้นที่ท้ายคามหรือนิคม บำเรอไฟอยู่ คอยหาเชื้อเพลิงใส่ไฟมิให้ดับ เป็นการบำเรอไฟหรืออัคนีเทพ สี่ ทำอย่างข้อหนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ ก็ปลูกบ้านมีประตูสี่ด้านในถนนสี่แยก เพื่อคอยบูชาสมณพราหมณ์ ซึ่งเดินทางมาแต่สี่ทิศ ตามกำลังความสามารถ อรรถกถาอธิบายว่า ความดีทางคุณธรรมชั้นสูงไม่ได้ ก็เอาดีทางบวชเป็นดาบส ครั้นแล้วตรัสถามอัมพัทมานพว่า ตัวอัมพัทมานพพร้อมทั้งอาจารย์ สมบูรณ์ด้วยความรู้และความประพฤติดังกล่าวแล้วหรือเปล่า เมื่อตอบว่าเปล่า และว่ายังห่างไกลจากคุณสมบัติเช่นนั้น จึงตรัสถามต่อไปว่า เพียงกระทำแบบดาบสสี่ประเภทนั้น ทำได้หรือเปล่า ตอบว่าทำไม่ได้ จึงตรัสสรุปให้ฟังว่า ตัวอัมพัทมานพพร้อมทั้งอาจารย์ เสื่อมจากความสมบูรณ์ด้วยความรู้ความประพฤติ วิชาจรณะอันยอดเยี่ยม และเสื่อมจากปากทางแห่งความเสื่อมสี่อย่าง ของความรู้และความประพฤตินั้น เป็นการเตือนให้เห็นว่าที่ทะนงตนมาแต่เดิมนั้น ที่แท้ก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แม้ขนาดคุณสมบัติชั้นเลวๆของผู้ไม่สามารถมีความรู้ความประพฤติอันยอดเยี่ยมนั้น คือเพียงแค่ทำอย่างดาบสก็ทำไม่ได้ ครั้นแล้วทรงแสดงถึงความผิดพลาดของโปกะครสาติพราหมณ์ ผู้เป็นอาจารย์ของอัมพัทมานพสองประการคือ หนึ่ง พูดว่าสมณะศีรษะโล้นเป็นไพร่ เป็นพวกดำ เป็นผู้เกิดจากท้าวพรหม จะเจรจากับพราหมณ์ผู้รู้วิชาสาม รู้ไตรเทพได้อย่างไร แต่ตัวเองก็เสื่อมหรือไม่มีวิชานั้นบริบูรณ์อะไรเลย สอง บริโภคของพระราชทานจากพระเจ้าประเสนทิโกศล แต่พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ไม่โปรดให้โปกะครสาติพราหมณ์นั้นอยู่ในที่เฉพาะพระพักตร์ เมื่อจะทรงปรึกษาอะไรด้วยก็ทรงปรึกษาโดยมีม่านกั้น โปกะครสาติพราหมณ์ รับภิกษาที่เป็นของพระราชทานโดยธรรม แต่ทำไมเล่าพระเจ้าประเสนทิโกศลจึงไม่ทรงอนุญาตให้พราหมณ์นั้นอยู่ในที่เฉพาะพระพักตร์ แล้วตรัสถามอัมพัทมานพว่า เพียงที่คนวรรณะศูทรหรือทาหรือทาสของศูทรยืนในที่ซึ่งพระเจ้าประเสนทิประทับบนคอช้าง หรือประทับยืนบนเครื่องลาด เพื่อเสด็จขึ้นสู่รถ หรือในที่ซึ่งทรงปรึกษาเรื่องอะไรๆกับมหาอมาตย์ผู้ใหญ่หรือกับเจ้านาย แล้วคนวรรณะศูทรหรือทาสของศูทรเหล่านั้นกล่าวถ้อยคำว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลมีพระราชดำรัสอย่างนี้อย่างนี้ พูดเลียนพระราชดำรัส จะทำให้ศูทรหรือทาสของศูทรกลายเป็นพระราชา หรือราชมหาอมาตย์ไปได้หรือไม่ เมื่ออัมพัทมานพตอบว่าเป็นไม่ได้ จึงตรัสเปรียบเทียบให้ฟังว่า พวกพราหมณ์สมัยนี้พากันสวดหรือกล่าวตามบทแห่งมนต์เก่าแก่ ซึ่งพวก ฤาษีรุ่นก่อนๆได้เคยสวดมาแล้ว เช่น ฤาษีอัฏฐกะ วามกะ วามเทพ เวสสามิตร วิศวามิตร ยมะตักคี อังคีรส ภารทวาชะ วาเสถะ กัสสปะ ภคุ ตัวอัมพัทมานพพร้อมด้วยอาจารย์ก็เรียนมนต์เหล่านั้น เพียงเท่านั้นจะให้อัมพัทมานพเป็นฤาษีหรือผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นฤาษีได้หรือไม่ อัมพัทมานพตอบว่าเป็นไม่ได้ แล้วตรัสถามว่าพวกฤาษีรุ่นก่อนๆเพียบพร้อมไปด้วยกามคุณห้าบริโภคอาหารดีๆมีสตรีผู้ประดับด้วยผ้าและสายรัดเอวคอยบำเรอขี่รถเทียมด้วยม้าใช้ประตักยาวๆแทงสัตว์พาหนะเที่ยวไปในที่ต่างๆมีบุรุษผูกสอดดาบยาวคอยอารักขาในนครซึ่งมีเครื่องอุปกรณ์พร้อมสรรพ มีคูอันขุดไว้มีซี่เหล็กอันยกไว้ที่ประตู เหมือนอย่างตัวท่านพร้อมด้วยอาจารย์ในสมัยนี้หรือไม่ อัมพัทมานพตอบว่าฤาษีรุ่นก่อนๆไม่ทำอย่างนี้ จึงตรัสสรุปให้เห็นว่าอัมพัทมานพพร้อมทั้งอาจารย์มิได้เป็นฤาษี หรือผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นฤาษี อัมพัทมานพได้สังเกต พระพุทธลักษณะแต่ยังมีอยู่บางข้อที่เห็นไม่ได้เช่น พระคุยหฐานตั้งอยู่ในฝักและพระชิวหาใหญ่ยาว พอจะปิดพระพักตร์และช่องพระนาสิกพระโสตได้พระผู้มีพระภาคจึงตรัสแสดงอิทธาภิสังขารแสดงฤทธิ์และทรงกระทำให้เห็นได้ อัมพัทมานพกลับไปเล่าให้โปกะครสาธิพราหมณ์ฟังทุกประการ โปกะครสาติพราหมณ์โกรธที่อัมพัทมานพไปรุกรานพระผู้มีพระภาคจึงใช้เท้าเตะ และใคร่จะไปเฝ้าแต่พวกพราหมณ์ค้านว่าค่ำแล้วควรไปในวันรุ่งขึ้น แต่โปกะครสาติกะพราหมณ์คงไปจนได้โดยให้จุดคบเพลิง เมื่อไปเฝ้ากราบทูลถามเรื่องที่โต้ตอบกับอัมพัทมานพแล้วจึงกราบทูลขอโทษแทนอัมพัทมานพ ซึ่งพระผู้มีพระภาค ก็มีพระพุทธดำรัสว่า อัมพัทมานพจงเป็นสุขเถิด โปกะครสาติพราหมณ์พิจารณาพระพุทธลักษณะและได้เห็นครบสามสิบสองต้องตามลักษณะมนต์ของตน แต่สองข้อเห็นไม่ได้พระผู้มีพระภาคต้องทรงแสดงฤทธิ์และทำให้เห็นแล้วจึงอาราธนาพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ไปฉันในวันรุ่งขึ้น และเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อถวายภัตตาหารเสร็จแล้ว ได้สดับพระธรรมเทศนาเรื่อง อนุปุพพิกถา และอริยสัจสี่ได้ดวงตาเห็นธรรม จึงประกาศตนพร้อมทั้งบุตรภริยา บริษัทและอำมาตย์เป็นอุบาสกถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะตลอดชีวิต